บนแปดล่างแปดเกี่ยวเพิ่น
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้
ล่างแปด
ก็ได้
คือแม่นแปดแปดคือปูว่าบ่เนาะ
มากับแม่ครูหอมหวนที่วัดปู่เททองนะคะ
บนแปดล่างแปด
บนแปดล่างแปด
นี่ล่ะคือสร้างพ่อนี่ล่ะเราก็ เป็นสร้างของพญานาคแล้วก็สิให้เราไปเฮ็ดอัน รูปปั้นให้ปู่นำ
ค่ะ
จำลองปู่ย่านะปู่ย่าอยู่วัด้โนนจำปานะ
โอ ปู่โสมย่าสอนค่ะ
ปู่ปู่โสมยาสอนค่ะ อันนั้นปู่โสมยาสอนเดือนหงายจักหน่อยเด้อมื้อนี้เด้อเอฟ
อ่าโอ้ยท่ามกลางแสงแดดค่ะ
ซี เดือนหงายแจ้งมื้อนี้มาเด้อสิพาเข้าไปเบิ่งข้างใน
อืมเดินทางมาตอนเอ่อ เที่ยงเที่ยงบรรยากาศตอนเที่ยงเที่ยงค่ะ
เดินง่าย
ใช่แล้วก็แล้วปู่เอ้ยจะมันงามหลายแต่สวัสดีหลาย
อาจจะ จำ จำแจ้ง สวยงามไหมเจ๊รัก
อย่างสวยงามอย่างสวยงามมึงดู
อ่า นักปั้นเนอร์ค่ะพี่น้อง
โอ้ลูกแก้วเอ้ยลูกดวงตาก็สวยนะคะลูกแก้วสีแดง
ตอนนี้ก็จะ
ดวงตาสวยหลาย
ได้ยกเศียรนะครับพญานาค ขึ้นแล้วนะครับ ยกเศียรพญานาคขึ้นแล้วนะครับ
สีเขียวอะไร ท้องเพิ่นเฮ็ดท้องแล้วแล้วเพิ่นแล้วโอ้โอ้แล้วโอ้โอ้โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้ว อืมใกล้แล้วใกล้จะสำเร็จแล้วหนึ่งองค์ใกล้จะสำเร็จแล้วข้างหน้าเพิ่นก็นั่นแล้วเนาะให้ว่า เศียรเพิ่นใส่แล้วเจ็ดเศียร เขี้ยวเห็นบ่องค์องค์ใหญ่ๆกว่าหมู่น่ะมีมีมีแขวแปดเหลี่ยมเด้ข้างบนก็แปดข้างล่างก็แปดนับดีๆนะ
โอ้
ครูไปยืนนับอ้ยู่
โอ มีแขว
ค่ะองค์อันใหญ่ๆเพิ่นน่ะอันองค์ใหญ่เพิ่น
แขวครับ องค์ละเศียรละแปด
ค่ะเสียนละแปดค่ะ
เล่มนะครับเนาะ
อืม
เศียรละแปดเล่มนะครับ
อืม
เขี้ยวนะครับขององค์พญานาคนะครับ
สวยงาม
ขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับ
อ่าค่ะ มาบัดนี้
ค่ะที่กำลังตัวเนาะ
บ่บ่มันอยู่คันแดง
ในรถคันแดง
คันแดง
คันนี้คันนี้ คันนี้คันนี้
เอาไปคนละคัน
ค่ะอันนี้ก็ได้มา
บ่
ดูการก่อสร้างองค์พญานาคกับแม่ครูหอมหวนกันนะคะ ก็รับดูรับชมไปพร้อมกันกับเอสดา
ท้องก็อย่างสวยงามเลยเนาะ
ครับ
พารวยนะคะ
องค์ปู่อนันตนาคราชเด้อค่ะเด้อองค์ปู่อนันตนาคราชคือสิแม่นแล้วก่อนองค์ที่สอง
ค่ะ ค่ะ
เออค่ะเพิ่นพอเพิ่นใส่เศียรแล้ว
ครับ
องค์นั้นบ่ทันใส่เศียรอันนี้ใส่เศียรมีดวงตาพร้อมอ้าปากตะงานผู้ไว้อ้าปากให้เฮ็ดผงาดจักหน่อยเฮ็ดสีเหี้ยมๆจักหน่อยจังซี่นะเพราะเพิ่นเป็นองค์ปู่เนาะ เพิ่นเป็นองค์ปู่ถ้าองค์ย่าสิเรียบร้อยอะนะสิธรรมดา อืมต้องแบบคืออะไร มีด้านหางค่ะด้านหาง มีด้านหาง อืมสวยงามเนี่ยเห็นว่าเป็นแผงโอ้เสื่อน
อืม
เสื่อนใจเราได้มาเห็นวันนี้โอ้สวยงามค่ะ แข็งนะ
เออ
เรื่องที่ยังสวยงาม หอระฆังกับกำลังเร่ง
ไม่
มื้อนี้แดดดีค่ะมื้อนี้
ครับ
มื้อนี้วันที่ยี่สิบแปดแล้วค่ะเด้
อืมนอนแหละนะครับเนาะ
อ
วันนี้วันที่ยี่สิบแปดนะครับ
ยี่สิบแปดแล้วสองมื้อ
ครับผม
แล้วสองมื้อก็ได้ใช้โย่น้ำกัน พญานาคก็ใกล้สิสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วก็สิได้มา ปูกระเบื้องนำกันละบัดนี้
อ๋อนะครับเพิ่นจะปูกระเบื้องต่ออีกนะครับ
ปูกระเบื้องแล้วก็บูรณะอันใดบ่ดีบ่งาม อันว่าหม้องสีมันบ่เฮาบ่มักเฮาก็เปลี่ยนสีใหม่ทาใหม่
ครับผม
เปลี่ยนเอาใหม่ก็ได้
อ๋อลังขั้นครับ
จากสีชมพูเปลี่ยน
แล้วแล้ว
อาจสิเป็นสีแดง เนี่ยค่ะ ค่ะเพราะว่าเป็นสีชมพูเนาะ เออ
นี่นะครับก็จะเปลี่ยนสีนะครับ
มันองค์น้อยๆเด้เฮาเบิ่งในรูปคือกระทงน้อยกว่าทง
ครับผม
ค่ะ
อยู่
คือว่าอาทิตย์นี้ฟังเป็นแต่ฟังเป็นหมอนนะครับเรื่องอะไร
ค่ะ องค์พญานาคเสร็จแล้วก็จะได้ปูกระเบื้องนะคะ
นี่นะครับฟังหอระฆังกันกับกำลัง
ค่ะช่างก็กำลัง
เฮ็ดหอระฆังนะครับก็ถือว่า
ครับ
ก่อสร้างหอระฆังนะคะ
สวยงามนะครับ
เมื่อเยอะแน่งามมันก็ได้หอระฆัง
โอ้นะครับลายก็ถือว่างามนะครับ
ใช่แล้วใกล้สำเร็จเสร็จสิ้นละ
ลายของหอระฆังนะครับ
ลายอย่างสวยงามหอระฆังก็ได้ หืม
โอ้ของข้างก็เดิน เดินไปได้เรื่องของข้างก็ได้
ค่ะ
ก็ถือว่าใกล้จะแล้วเสร็จนะครับเนาะ
ก็ทำ ก็ใกล้จะแล้วเสร็จนะคะก็ทำเพิ่มเติมไปเยอะแล้วนะคะ
ได้ ได้ตัวไหน
ได้แต่ฟัน
เดี๋ยวกัน
<laughs> ต้องถามแม่
ได้ก็
แม่ครูว่าได้ตัวไหน
โอ้ว่าได้ตัวใดบ่
<laughs>
กูแล้วก็ว่าเก้าแปดนั่นแหล้ว เก้าแปดกับอีหยังก็เพิ่นเว้าไว้
เก้าสี่
เออครับอีหยังก็ศูนย์เจ็ดห้าห้าเจ็ดศูนย์นี่ล่ะ
โอ้
เก้าแปดกับศูนย์เจ็ดห้า
ค่ะ นี่ล่ะเขากำหกประตูเอาแม่ครู่เก่าสุเมลา
นะครับ เอ่อ
แต่ที่แน่ๆมีเพิ่มแถวเพิ่นแปดเหลี่ยม
โอ้
อ๋อนะครับ
อย่างนี้นี่องค์ใหญ่ๆนี่แปดเหลี่ยม
ค่ะ เรามาดู
มาดูนะครับ
ฟันองค์พญานาคกันนะคะ
ทางตรงนี้ก็แบบก็เดินทางนะครับเพื่อกำลังใส่หัว
วันเดียวคักเลยพอเลย อืม
องค์ปู่พญานาคครับเจ็ดเสียนครับ
อันนี้
โอ้โห
โอ้นะครับ
แตงโมก็
วงนาน
นำแม่ครูมาเบิ่งแล้วค่ะเนาะ
แปดมันว่า
จ้ะ
แปดคือกัน
อ๋อนะครับ
เพิ่นแลบเรียนอยู่องค์อยู่หัวมูล
มีแปดเหลี่ยมนะครับเนาะหนึ่ง
อืม
อย่างงามเลยครับ
สองสามสี่
เนาะอย่าง
หัวกำลังอย่าง
ห้าหกเจ็ด
สวยงาม
งามอย่างสวยงามนะครับเด้อ
แปดนะครับ เกี้ยวฝั่งละแปดเล่มนะครับฟันเพิ่นนะครับ
ทำช่องยินด้วยได้มาจากวัดปู่ไอ้วัดป่านุ่นจำปากระลวงไอ้ แม่ปู่เพิ่นกระพาลวงมาเบิ่งวัดปู่เททองนะครับเนาะผมใส่หัวปู่องค์ปู่พญานาค
ขางละแปดบ่เกี่ยวกับเขียวเนาะครับเนาะ
อืม
เขียวพร้อมพร้อม
นี่แล้วคางนี่เขาไล่เป็นคางก็แปดครึ่งแปดล่างแปด
อ๋อนะครับเครื่องแปดล่างแปด
พิจารณามึง
พิจารณาดู
นะครับ
เสียนเจ็ด
กล้องก็จะแดง
เสียนเจ็ด
แปดเจ็ด
เสียนเจ็ดนะครับ
<laughs> เสียนเจ็ดฟันแปดแปดเจ็ดนะคะ
เสียน เสียนเจ็ดฟันแปดนะครับ
โอ้อ่าเพิ่นกำลังให้เพิ่น
นะครับเนาะ
ตกใจแล้วเนาะแม่ครู
เออเพื่อใส่แล้วเดี๋ยวสิพามาสวงใหม่เด้อ
นี่นะครับ
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
เออจังรอติดตาม
บรรยากาศเย็นๆ อ่า
ครับ
เดี๋ยวนี้มัน
ตามไว้ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันเหยียดหงายคักหลายขอเขาโฮมกัน
ครับ นะครับเดี๋ยวให้เพื่อนเฮ็ดแล้วนะครับก็จังมาติดตามอีกนะครับ
ตามหลังคู่ไปนะครับเนาะ ไป
นะครับเออมาดูมาชมน้ำกันนะครับ
แม่ครูท่านก็ได้พามาชม
สร้างเป็นจังไดน้อครับฝันดีบ่น้อ
องค์ปู่พญานาคราชแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังขึ้นเศียรไปหนึ่งองค์นะคะ
ผู้คนเขียวเขียววันฝันดีตัวเขียวเขียว
อ๋อผู้เสียงเขียวๆนี่บ่ครับฝันดีเอ้าครับว่า เล่าให้ฟังจักหน่อยแหน่เป็นจังได
โอ้จะ บ่ได้ฝันเพิ่นเว้าซื่อๆล่ะ
เจ็ด เจ็ดเศียรนะคะฟันก็แปด
ฝันว่าได้เห็นงูอยู่แต่ในน้ำในในอยู่
เอา
ซีกนะคะ
พ่อฝันว่าเห็นงูจังไดเว้าให้ฟังหน่อยครับ
เว้าเพิ่นโลด โอ้ก็ฝันแต่หลายมื้อแล้วล่ะ
อ๋อพ่อเพิ่นฝันหลายมื้อนะครับเอามาฟังฟังกันนะครับเออ
อืม ฟังฟัง
สร้างมีสร้างหอระฆังสร้าง
ไอ้
ดูช่างหัวเราะ
งูใหญ่นั่นล่ะงูใหญ่
องค์ปู่พญานาค
ฝันนะคะ
อยู่
นี่นะครับตั้งปั้นหอระฆังอ๋อปั้นองค์ ปู่พญานาคนะครับเพิ่นกับฝันนะครับ
ปู่พญานาคนะครับ ฝันว่ายังไงก้อย
มันเห็นงูใหญ่
อ๋อฝันเห็นงูใหญ่นะครับ
อยู่อัน คลองน้ำ
อยู่คลองน้ำ
คลองน้ำเนี่ยน้ำบักใสแก้วแล้วปานแก้วน่ะน้ำ
ครับ
อืม
เห็นงูใหญ่ตัวทอ
ทางองค์ปู่พญานาคคนฝันเห็นงูใหญ่เนาะครับ
ซ้ำกับคู่นี่ล่ะ
โอ้
เนาะ
คนลงห่วงอยู่
งูใหญ่เท่าคู่ถังนะคะ
อืมซ้ำคู่ทางนี่ล่ะ
อ๋อฝันเห็นงูใหญ่เท่าผู้ถังเลยนะครับเนาะ
พอคู่ถังเลยเนาะ
อืม มันนี่เลยว่าอันโอ้เย็บลงไปเรื่องงูตัวบักใหญ่คนลงห่วงอยู่ว่าซั่นบอกหมู่
อืม
ครับ
กดอยู่ในน้ำบ่ครับ
อืมคนอยู่ในน้ำ
อ่าอันนี้คือความฝันของ
อ๋อนะครับ
ความฝัน
ไอ้สร้างเฮ็ด
องค์
เลยถอย
องค์ปู่
พญานาคนะคะ
ออกมา
พญานาคนะครับเด้อครับ
เป็น
ถอยออกมาอยู่
เป็นฝัน ฝันมือใดครับ
มือค้ำกกไม้อยู่ประเดี๋ยวงูตัวนึงว่าอยู่ตกไม้สินะบัดนี้
อ๋อมีสองตัวนะครับ
เลือดเลือดอยู่ มีสองตัว ผมเลยไปถืออันมือไปเลยไปถือหางผมเลยตกลงมา
ครับ
ตกลงมาผมเลยขย่านขย่านหนี
อ่า
ขย่านออกจากเพิ่นนะญาติ
ครับ
ก็เลยเสด็จงูเมีย
ก็เลยเสด็จหูเมีย
อืมก็เลยสิ ตีใส่เลขต้นแล้วเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดต้นแล้ว
เออ
โอ
เจ็ดห้า
อ๋อเจ็ดหนึ่งห้นึ่งเจ็ดเนาะแนวทางที่
ตีเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะ
พ่อตีให้นะครับเนาะ
ทางสร้างนี่มักหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเนาะครับเนาะไอ้ทางองค์ปู่พญานาคนะครับเด้อ
เออกับเจ็ดห้านี่ละ
อืม
กับเจ็ดห้า
บอกแม่นตัวครับ ครับ
เจ็ดห้าห้าเจ็ดเจ็ดห้านี่ละ
อ๋อ
อ๋อก็เจ็ดห้าเนาะ
กับเจ็ดหนึ่งนี่ละ
เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดห้านะครับเด้
เจ็ดหนึ่งกับเจ็ด
หนึ่ง
อ
หานะครับนี่สร้างองค์ปู่พญานาคนะครับเนาะ
เจ็ดห้านะคะ
อาจ
เพิ่นให้แนวทางแล้ว
อาจจะงูงู
หาแนวทางในเมื่อนี้นะครับเนาะ
ฝันว่าเพิ่นฝันเห็นงูใหญ่
ฝันเห็นงูนะครับเนาะ
ครับ
งูใหญ่ก็อาจจะเป็นเก้าก็ได้
อ่างูอาจจะเป็นเก้าโอ
เจ็ดเก้าไปได้
โอ้
้
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าก็ได้นะพ่อเนาะ
อืม
เอากะที่กับของตีหนึ่งหนึ่งนี่ว่าตัวใดพอ
นะ
ที่ว่าตีไว้ว่ากับของว่าที่ซื้อมวยรัฐบาลไว้นี่ครับ
นี่เป็นเลขฝันของช่างที่ทำองค์พญานาคราชนะคะ ท่านฝันเห็นงูใหญ่นะคะ
โอ้เจ็ดห้าศูนย์นะครับเด้อเพิ่น
เห็นงูใหญ่ในสระน้ำนะคะท่านก็ตีเป็นเจ็ดห้านะคะเจ็ดห้าห้าเก้า
อ่าอีพอเพิ่นเพิ่นตีมาแล้วครับเพิ่นฝันเห็นงูใหญ่ ครับอ่าเพิ่นเอ
หาเจ็ดไปแล้ว
คือเจ็ดเก้านะคะ
โอ้เจ็ดห้าศูนย์
โอ้ เจ็ดห้าศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งห้านะครับ
เจ็ดห้าศูนย์ด้วยนะคะ
ครับโอ
หรือห้าเจ็ดศูนย์นะคะ
้ครับ โปรดวิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อตั้งช่องเป็นแค่แนวทางครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นทั้งช่องนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์
ทางช่องเอสดาเป็นเพียงแค่แนวทางมานำเสนอเท่านั้นนะคะ
ช่องยิ้มเราด้วยบุญเราด้วยนะครับเด้อ
ก็ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ
รักเก็บมาแท้
ก็ให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ
พอเรามั่นใจว่าเก็บมาแท้ เพราะว่าเพิ่นฝันเห็นงูใหญ่นะครับอยู่ในน้ำแม่นบ่พอ
จ้ะ
ครับ
ทางนำมาฝากไว้เมื่อนี้นะครับ
แนวทางครับเป็นร่างเอ็ดกำลังงามเลยครับองค์ปู่พญานาค
ขอขอบคุณ เอฟซีทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชมทางช่อง ห้าด้วยนะครับขอมาแล้วกับฝากกดไลค์กดแชร์
จ้ะก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ติดติดตามรับชมช่องเอสดาพารวยนะคะ จ้าขอให้เอสทุกคนร่ำร่ำรวยรวยรวยเงินรวยทอง รวยความสุขกันทุกคนนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะสำหรับคลิปนี้เอสดาพารวยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ